สวัสดีครับ เช้านี้ก็ได้งานแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปรับของก่อนลูกค้าโทรมาแล้วบอกว่าเป็นสว่านไฟฟ้า เดี๋ยวเข้าไปรับของกันครับ ที่คลองสองครับ ไปครับ อันนี้ก็มารับของลูกค้าเสร็จแล้วครับ โอ้โห งานกล่องเดียวเรียกรถกระบะมารับ ไปส่งที่ลาดกระบังหวานเจี๊ยบไปครับ อันนี้ก็เส้นทางไปลาดกระบัง โอ้โห ส่งสว่านไฟฟ้าอันเดียวครับ ลูกค้าจ่ายเงินมาเรียบร้อย โอ้โห เบาๆเลยงานวันนี้เช้าแรกเบา งานนี้เก็บไม่ได้งาน เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง โอ้โห ลูกค้าใช้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ปิดสัญญาณไว้เรียกตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเขาปิดเบอร์โทรไปแล้วไอ้เบอร์โทรเขาถอดออกมาแล้วไม่ใช้เขาออกมาแล้ว แต่เขาใช้เครื่องเดิม อืม เขาใช้เครื่องเดิม ไอ้เราก็โทรหาเบอร์นั้นนะเขาก็ไม่ได้ใส่เบอร์ต้นทางด้วย แล้วก็ไม่ได้ใส่เบอร์ปลายทางด้วยเนาะก็ไอเราก็หาเบอร์โทรพยายามโทรสามสี่รอบกำลังจะติดต่อไอ้ call center ต่อ ซี เอส ของลาล่า ให้ลาล่ายกเลิกงานให้ ติดต่อลูกค้าไม่ได้กำลังจะแคปหน้าจอเบอร์โทรส่งไปให้ให้ลาล่ากำลังจะติดต่อ ลูกค้าใช้อีกเบอร์หนึ่งโทรมา เออให้เข้ามารับ เก็บไปหน่อยเดียวเฉียด เก็บยกเลิกงาน เก็บไม่ได้เงินงานสบายสบายเบาๆแล้วเนาะโอ้ดีนะลูกค้ายังโทรมา ถ้าลูกค้าไม่โทรมาน่าจะโดนยกเลิกไปแล้ว ไปครับเดี๋ยวผมไปส่งของที่ลาดกระบังกันครับ สว่านไฟฟ้าหนึ่งอันเบาๆ ไปครับฮัลโหลครับพี่ผมเอาสว่านมาส่งอะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้า
ได้ครับ โอเคครับ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในนิคมลาดกระบัง เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเอาของแป๊บหนึ่งรออยู่หน้าไซต์ก่อสร้างเขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกมาแล้วครับ
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
ฮัลโหลครับ ใช่ครับ
พี่อยู่ไหนแล้ว
อยู่หน้าไอ้ไซต์ก่อสร้างเลยครับปากทางเข้าเข้าเลยพี่
ทางเข้าประตูเหรอ
ใช่ที่เขาสีดน้ำล้างล้ออยู่เนี่ย
อ๋อ พี่ขับรถมาเรื่อยๆพี่เห็นทะเบียนรถเก้าสามศูนย์อุดรนะคะ อยู่ขวามือพี่ประมาณชั้นที่สี่ที่ห้าประตูที่สองอะค่ะ
อ๋อประตูที่สองใช่ไหม
ค่ะ ทะเบียนรถเก้าสามศูนย์อุดรเดี๋ยวหนูลงไปสักครู่พี่